สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับเราแทรคเตอร์น้อยสายลุยนะครับ วันนี้เรามารับหน้าที่ขับเจ้าโคมัสุสองร้อยนะครับ รุ่นแปด รับหน้าที่เรียงหินครับ ตักหินลงฝาย ลงไปเรียงเป็นน้ำตก ทำทางลงไปนะครับ ทำทางลงไป เพื่อเอารถลงมาเรียงหินนะครับ ทำยากเหมือนกันนะครับเนี่ย ทิ้งหินลงมาครับ ลงมาใส่หลุมที่เราขุดไว้ใช้พอประมาณนะครับ หินใช้เยอะอยู่ ทำเป็นฝายน้ำล้นนะครับ ตรงนี้ เอาหินทำเป็นฝายน้ำล้น จะทำไว้ให้นักท่องเที่ยวเล่นน้ำกันนะครับ ตรงนี้ สถานที่ตรงนี้ร่มรื่นมากครับ เขาจะทำที่กางเต็นท์กันครับ ช่วงนี้กำลังฮิตครับ ที่กางเต็นท์ หน้างานของเราประมาณนี้ครับ วันนี้ นี่เราก็รอเติมน้ำมันกันอยู่ครับ
วันนี้จะพามาดูบิ๊กแจ็ค บิ๊กแจ็คมามาเรียงหินนะครับ เรียงหินทำฝายน้ำตก สวัสดีครับผม พบกันอยู่แล้วนะครับกับแทรคเตอร์น้อยสายลุยครับผม วันนี้เราจะพามาดูบิ๊กแจ็คขับ พี ซี สองร้อยรุ่นแปดคันนี้นะครับผม มาดูว่าบิ๊กแจ็คทำอะไรบ้างวันนี้ มาดูกันนะครับผม กับเจ้าโคมัสุ พี ซี สองร้อยรุ่นแปด กับบิ๊กแจ็คสวัสดีครับบิ๊กแจ็ค
เอาอีกละ
บิ๊กแจ็คครับผม มารับจ็อบรับเหมาอีกแล้วอ่ะพ่อ
พังมาแล้วดูอะ
ไหนฝีมือบิ๊กแจ็ค
ถ่ายผลงานหน่อย
บุ๊บมาแล้วดูอะ
โอ้เอาหินลงไปเรียงแบบนั้นนี่ลูก
อ่า ยังลึกนั่นน่ะไม่ใช่ไม่ลึก
โอ้โห
จะโยนไปเป็นร้อยๆลงลง
นั่นน่ะ
เออ
ปาด
เนี่ยกลางตรงนี้ก็ได้จะนั่ง
อ่ะแม่
นั่งนี่ก็ได้หน้ารถ เอามีดมา
ปาด
ทอยลงนู่น ลงไปอยู่ข้างล่างโกยลง
ตัวลงไปก่อน
ครับ
คำกึ๋ย โอ้คำกึ๋ยลงไปกับแม่เป็นหน้าผาด้วยนะ
เป็นหน้าผาก็ต้องกันนะ
โดดลงไปแล้วขาหักนะ
เย็บขา นั่งนี่ก็ได้เนี่ย
โอ้เขาจะทำเป็นไฟนี่ลูก
ก็เหมือนเป็นร่องแก่งไง พอเต็มแล้วก็ให้มันเออขึ้นมานิดนึงก็ขุดร่องกลาง
โอ้ยทำไมไอ้ไอ้เนียมน้ำโยกงี้ล่ะ
ไม่ใช่ไง แจ็คมาวันแรกแจ็คโอ้ลองมาเนี่ยน่ะ
ทำไมเอารถไปถูอะไรมากัน
นี่มันฝนมันตกแล้วมันลงมาไม่ได้คือเก่า ลื่น เมื่อวานก็ทำถึงบ่ายสอง
คำกรีมาตรวจงานนะครับ มาเที่ยวหาบิ๊กแก๊กนะครับ รับเหมา
บิ๊กแจ็ค
เรียงหินทำน้ำตก
หินมันน้อยโพดวะหินมีแต่ไซส์น้อยๆหินไซส์ใหญ่
หินไม่พอหินขาดใช่ไหม
จะเป็นหินไซส์ใหญ่เรียงดี
งานแบบนี้ต้องมีแมคโครสองคันนะครับช่วยกัน เดินขึ้นเดินลงอุ้มหิน แล้วมาโยนลง
แล้วโยนมานะมันไม่ใช่มาโยนดักหงายของนะ
มันช้านะครับ แต่ถ้างานเป็นรายวันก็ทำได้อยู่ครับสบาย
สบายกินหมูอะ
<laughs> เออสบายนะครับผมถ้างานรายวันทำมาเถอะโยนมาเถอะ
กินหมูอะ
โยนมาสองก้อนแล้วขึ้นไปอุ้มมาใหม่โยนใหม่อีก
อืม
ไม่ยากครับไม่ยากดูแล้ว โอเคนะครับพี่น้องคลิปนี้แล้วก็พอกันไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ปล่อยให้ลูกมันทำงานไปนะครับผม สุดยอดเลยครับขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณที่กดแชร์กดไลค์นะครับผมสวัสดีครับ